สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของวันที่ หก มีนาคมครับ เป็นเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ สี่ สาม สาม เอดิสันเป็นผู้รักษาประตูส่วนผู้เล่นคนอื่นประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน เอเมริกลาปอต ชาวคันเซโล แจ็คกิริตโรดี้ เควินเดอะบอย เบรนาโดซินวา ลิยัส มาเลส และฟิลโฟเดน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดาบิดเดเคอาเป็นผู้รักษาประตู ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยวิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ อเล็กซ์ เตลเลส อารอน วานบิซาก้า ปอล ป็อกบา เฟร็ด บูโน่ แฟร์นัน เจดอน ซานโช สกอต แม็กโทมิเน และแอนโทนี เอลิงกา ไปดูจังหวะแรกของเกมครับ บอลอยู่ทางกราบซ้ายเจ้าถิ่นได้ครองบอลอยู่ครับ บอลอยู่ที่เบรโดซินวาครับ จ่ายเข้ามาให้เควินเดอะบอยซัดเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ออกนำอย่างรวดเร็วครับ นาทีที่ห้าเท่านั้นครับ โอ้โห แจ็คกิริตจ่ายให้ซินวา ซินวาคืนกลับมาให้เควินเดอะบอยครับ ไปด้วยซ้ายลอดขาแม็กควายเข้าไปครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับแจ็คกิริตตอกส้นไปแต่ว่าแหมโดน แมนยูตัดไว้ได้ครับ แมนยูสวนกลับขึ้นมาบอลมาอยู่ที่ป็อกบาครับป็อกบา ทำเกมขึ้นมาจ่ายมาให้เจดอนซานโชครับเลี้ยงจี้เข้าไปครับ ยังไงครับหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เจดอนซานโชครับโอ้โหจังหวะนี้ ล็อกหลบมาแล้วก็ปั่นด้วยขวาบอลโค้งเบียดเสาเข้าไปครับ นาทีที่ ยี่สิบสอง ครับแมนยูไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วซิตี้มาอีกแล้วครับ ลิงก้าจ่ายบอลไปติดครับซิตี้มาอีกแล้วได้ยิงแต่ว่าติดเซฟครับบอล ยังชุลมุนอยู่แล้วก็เป็นเควินเดอะบอยครับซัดเข้าไปครับนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับโอ้โห ซิตี้ ขึ้นนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งดูจังหวะนี้ยิงไปจังหวะแรกไปติดเซฟของ เด เค อาร์ แต่ว่าบอลยังไม่พ้นอันตรายครับแล้วก็เป็นเควินเดอะบอยที่เก็บตกลูกนี้ครับซัดเข้าไปง่ายๆ กลับมาว่ากันต่อครึ่งหลังครับเตะมุมของซิตี้บอลเลยมาถึงมาเลสซัดด้วยซ้ายครับเรียบร้อยเลยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่หกสิบแปดครับเควินเดอะบอยเตะมุมหยอดไปให้มาเลสครับวิ่งเข้ามาฮาร์บอลเล่ครับไม่ต้องจับเลยลูกนี้แม่ไปฉลับแม็กควายนิดนึงครับ แล้วซิตี้มาอีกแล้วครับบอลอยู่ทางกราบขวาครับ วางไปที่หน้าประตูแล้วก็กระโดดจักรยานอากาศครับโอ้ ชาวคันเซโลครับ กระโดดจักรยานอากาศลูกนี้ เด เค อาร์ พุ่งเซฟไว้ได้ครับโอ้โห ช่วงท้ายเกมครับ ซิตี้ยังคงครองเกมบุกไว้ได้ครับลูกนี้ แหมบอลไปโดนหน้าแต่ว่า กุนโดกันเลี้ยงแหวกเข้ามาจ่ายให้มาเลสครับซัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห สี่ประตูต่อหนึ่งครับอ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับยังไงครับไปเช็ค วี เอ อาร์ เจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ ทักมาครับเปิดให้ดูโอ้ไม่ล้ำครับออนไซด์ครับ ลูกนี้เป็นประตูครับจบเกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ขอบคุณทรูวิชั่นครับติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสดทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับติดตามพวกเราครับทุกๆช่องทาง Sport Club สำหรับคนรักกีฬาเห็นปุ่ม Subscribe ไหมครับกดเลยครับพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราครับ